And when a cowboy says women, he means two different kinds. There's the real kind, and then there's the kind in his mind. And the real kind is a mystery that he can't understand. But the mind kind he knows like
นั่นแหละครับนั่นแหละฝรั่งเขาแบ่งแต่คนไทยไม่ได้แบ่งคนไทยอาจจะใช้ black คือดำแต่ฝรั่งเนี่ย black and chestnut คือเกาลัดเพราะฉะนั้นสีดำเนี่ย ถ้ามันออกเป็นสีเกาลัด ท่านก็อย่าเพิ่งไปด่วนหักคะแนนครับมันมีอยู่ในแม่สีของฝรั่ง ผมพูดเนี่ยเพื่อความเข้าใจ เพราะผมอ่านหนังสือ นะครับเพราะฉะนั้นสีของ เอ่อ จะเป็นสีดำหรือสีดำอ่อนเนี่ย ก็พยายามใช้ดุลพินิจและความชำนาญว่าถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปหักเขา นะครับเพราะว่าเผอิญมันมีสีแม่คือสีเกาลัดอย่างที่ผมบอกนะกรรมการก็ ต้องเข้าใจตามที่เสพูดด้วยนะ นี่ผมพูดเฉพาะสีนะฮะ ส่วนหัวหูโครงสร้างตำหนิ อันนี้ก็ น้องแก๊ปพูดให้ฟังแล้ว วัวปากขาว หรือปากด่าง กีบเนี่ย บางทีถ้าดูนะกีบน้อยเนี่ย บางทีมันย่อจนถึงไม่ไม่ใช่ตัวนี้นะไม่ใช่ตัวนี้ มันย่อจนถึงติดดินไอ้อย่างนี้ต้องดู เป็นวัวที่ขาดแคลเซียมในการเสริมสร้างกระดูกตั้งแต่อยู่ในท้องแม่แล้วพอเกิดมาเจ้าของไม่อยู่มันก็ย่อลงย่อลงย่อลง อย่างนี้หักคะแนนนะ ปาก เอาตัวไหนเอาตัวผู้ใหญ่จุ๋มนี่เราวะ นี่นะครับเขาบอกว่าเอ๊ะเสดูอะไรเนี่ยยกยกยกวัวสินี่นี่เป็น sample เฉยๆเราไม่ได้ไปตีวัวผู้ใหญ่จุ๋ม เสดูอะไรเนี่ยหนึ่งดูว่าปากล่างยื่นกว่าปากบนไว้ แล้วดูว่าวัวผู้ใหญ่จุ๋มเนี่ย ปากมันขาวไหม เพราะฉะนั้นท่านดูวัวต้องดูอย่างนี้ นะครับพอเข้าใจไหมว่าสนามครูเนี่ยต้องสร้างกันอย่างนี้ นะครับ และเดี๋ยวถ้ามีชนะหนึ่งสองสามเดี๋ยวผมจะบรรยายให้ลึกไปกว่านี้ ว่าตอนมองวัวด้านไฟวิวเนี่ยมองด้านข้าง มองด้านหน้าเนี่ยดูไม่รู้ ท่านต้องไปมองด้านข้างช่วย นะครับเหมือนตากล้องเนี่ยแหมถ่ายรูปนี้เสไม่หล่อไปถ่ายอีกมุมโอ้โหเสหล่อหน้าดู อะไรอย่างเงี้ย ดูวัวนี่เดี๋ยวผมจะบอกดูท่านให้ดูว่าเวลาท่านมองด้านข้างวัวเนี่ย ท่านจะเห็นว่าไอ้ที่วัวหน้านกแก้วเนี่ย มันดีจริงหรือเปล่า แล้วแย้งได้นะแย้งได้ทวงได้ นะครับแย้งได้ทวงได้นะครับ ก็ดูเอาอยู่ในดุลยพินิจของ กรรมการนะฮะแต่ละท่านก็ต้องรักศักดิ์ศรีตัวเอง รักประสบการณ์ของตัวเองเพราะคนทั้งประเทศเนี่ยมันมาดูวัวของท่านอยู่แล้ว นะครับมีจุดดีและจุดไม่ดีคละเคล้ากันไป ดูใกล้ๆได้นะฮะดูใกล้ๆได้ กรรมการดูด้วยนะ เอากลับทำไมอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่กลับยังไม่กลับอย่าอย่าอย่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่ากลับอย่ากลับติ เดี๋ยวให้ยืนไงที่หนึ่งที่สองที่สามจะตัดสินแล้วจะยืนให้คนดู ฮะ ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อ๋อเขาอยากกลับเองทีนี้ท่านสงสัยอะไรไหม ทีนี้ท่านท่านสงสัยอะไรไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ คราวหลังกรรมการฟังเสนะอย่าให้เสฟังกรรมการ อย่างนี้นะครับอย่างนี้อย่างนี้ ขอร้องให้เขาอยู่ก่อน ให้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  ให้เขาเนี่ยให้ประชาชนเนี่ย เขาดูนิดนึงวัวไม่สวยไม่เป็นไรหรอกมาจากศรีสะเกษมาจากอุบลอุดรก็โชว์ได้ไม่ได้ที่หนึ่งก็ไม่เป็นไร ผมอยากให้คนเนี่ยเขาประท้วงหรือว่าให้ดูให้เต็มที่ ว่า ตัวไหนเป็นอะไรยังไงเท่านั้นแหละ
คุณชาย คุณชาย
จะได้รู้ว่าเราเนี่ย
เอาเอกสารที่โต๊ะ
ตัดสินด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมเท่านั้นเองครับ ทีนี้แต่ว่าเอิญเขาอยากกลับเจ้าของเขาอยากกลับก็เลยกลายเป็นต้องกลับเข้าใจนะฮะตกลงใจเข้าใจไหม เข้าใจ
ครับ
อันนี้คือหนึ่งสองสาม กรรมการต้องให้คะแนนทุกช่องตารางนะฮะทุกช่องตาราง
อ้าวแทรกเสนะ ตอนนี้โคสามตัวนี้จะ เป็นตัวที่ได้ที่หนึ่งที่สองและที่สามและตัวไหนควรจะเป็นที่หนึ่งอยู่ในใจ